โอ้ยจะเป็นลาบ่ถือมือไว้ลูกพี่ก็ได้มืองานหน่อยพันบ่ลาบัดมือของเต็มกระบะรถจังสิพันไข่วะนี่แม่โอ้ยเว้ามากกูละสั่ง เฮ็ดจังได๋กูจังสิส่งแล้วมื้อนี่แม่กูมาคิดง้อคักแท้บัดที่นี่โอ้ยใจเย็นๆเด้อลูกพี่บ่มาบักเป่าส่งผู้เดียว
พี่ใหญ่ วันนี้เราจะไปส่งสินค้าที่ไหนดี
ข้าจะไปรู้กับท่านหรือ <laughs> เอากูเว้าอยู่ผู้เดียวตัวนี้ โอ้ยหิวข้าวแท้เนาะหากินกล้วยทอดข้างทางก่อนนะมีขายบ่วะกูเห็นแล้วเห็นแล้วได้การคิดอยากพอดี
จอดก่อนจ้า จอดก่อนซื้อกล้วยทอดก่อนจ้า
ครับ
เลือกเบิ่งเลยจ้า เลือกเบิ่งเลย
มีอีหยังแหน่ครับนี่
ก็มีกล้วยทอด มีมันทอด แล้วก็ขนมไข่เต่าจ้า
แม่ค้าครับ อันกล้วยทอดขายจังไหนครับ
ก็เอาเงินมาเอากล้วยไปจ้า
ถือตัวละเนาะว้าย แม่ค้ายังคือกวนตีนนะวะ
เอาก็แม่นตัวจ้าคันซื้อแล้วบ่ให้เงินแม่ค้าก็บ่ให้กล้วยทอดคือกัน
โอ้ยเนาะเสียหัวนำไอ้ลุยกับพ่อแห้งแล้วยังมาเสียหัวนำแม่ค้าอีกอยู่ข้าสันเอาทอดกล้วยยักษ์20 บาทครับ
จ้าถ้าจะข้าวเด้อเดี๋ยวเอาให้ อันเอามันบ่คะ
อีหยังก่อครับ
เอามันบ่
อุ้ยแม่ค้าเจ้าก็ถามไปเนาะเฮือข้อยก็อยากอายคือกันดิ
เอาอายอีหยัง เรื่องจังซี่เขาบ่อายกันดอก
อุ้ยบ่อายจังไดเนาะผู้ใดสิไปกล้าเว้าเฮ้ยโอ้ยเจ้าก็ได้
โอ้ยจบเจือเอามันอยู่บ่
ห้วยมันอยู่เด้เอาจนเมียพุ่นแล้ว
เอาเว้าอยู่นี่มันคนละมันเด้
เอามันหยังสั่น
เอาอยู่บ่มันทอดนั่น
เอา เว้าจังสั่นก็แล้วนะโอ้ยข่อยละอายเบิดบัดนี้นี่เอามาจาก20 บาทก็ได้ครับ
เอาแล้วเลยจ้า
อ่ะครับ50 บาทบ่ต้องทอนเลย
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ครับไปก็ได้ครับอยากอายแห้ง
แพมกินข้าวเที่ยงหรอบ่แพม
ยังอยู่ไอเปิ้ลมาแต่ไสเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาแต่บ้านพุนละซื้อตำบักหุ่งมาซุ่มข้าวเที่ยงนำ
โอ้ ป๊าดแดงจึงครึงคือเป็นตาแซ่บแท้มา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 ตัวพี่ เที่ยงพอดีเนาะกับข้าวกะทันได้เฮ็ดอยู่
โอ้ยกินซุ่มตำบักหุ่งซื่อๆก็แล้วดอก
ข้าสันต้มไข่เนาะแกงไก่มื้อเช้านี่ก็ยังอยู่เด้
พากันได้หยังกินล่ะ
ซื้อตำบักหุ่งมาซุ่มข้าวเที่ยงนำอยู่บ้านก็มีแต่เจ้าของผู้เดียว
เออ ดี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 บ่ได้ตามมันคือแซ่บแท้
โอ้ย ยังบ่ทันได้กิน
เอา
ความย่องนั่น
พี่เปิ้ลซื้อมาแต่ตลาดพ่อ
โอ้ซั่นบ่ <laughs> บ้านเฮามีหยังกินแน่น่ะลูก
ว่าสิต้มไข่กับอุ่นแกงไก่มื้อเช้านี่ล่ะพ่อ
เออ เอามีหยังก็กินไปคันบ่ไปซื้อกับเขาวมาเติมกันอีกว่า
โอ้ยบ่ต้องซื้อดอก อยู่ในถุงนี่ก็หลายแนวอยู่บ่แม่นมีแต่ตำบักหุ่งเด้
บ่เอาเอาเอาแล้วแต่สั่นไปหาเบิ่งเอาโลดเด้อเปิ้นเด้อในครัวน่ะ
จ้า ป๊าดคือสะอาดสะอ้านแท้จะแม่นเป็นระเบียบเรียบร้อยถ้วยซ้ำน้ำมาก่อนกับผ้าคลุมไว้พุ่นตัวนี่ตู้เย็นก็สองตู้พุ่นข่อยหกก็เคยเข้ามาเด้นี่พ่อฮิโนคันอยู่บ้านข่อยนั่นถ้วยซ้ำแซ่เอเล่โลดเด้ จะแม่นมีระเบียบคัก
ห่วยอยู่นี่บ่ได้เด้เปิ้นกินแล้วสิมันแซ่กว่าไว้อยู่นี่บ่ได้มันบ่แม่นแนวตัวมันคือคนบ่มีความรับผิดชอบนิสัยเฮาเป็นจังไดชีวิตเฮาก็เป็นจังซั่นล่ะทุกอย่างมันต้องมีระเบียบเด้ลูกเมียเฮานี่บ่ต้องห่วงเลยสะอาดแล้วก็จมเก่ง
โอ้ยขออนุญาตเปิดตู้เย็นเด้อป๋า
โอ้ยอย่าบังพิธีรีตองเนาะ
สิเปิดเอาน้ำกินซั่นดอกว่าฮะเอา ถ้วยซ้ำหยังมาหลายแท้น้อบัดนี้เนาะ
จานกับข้าวกินแล้วมื้อเช้านี่เอเปิ้ล
จานกับข้าวจังได้มันบ่มีหยังเด้นี่ซ่อนกันเต็มตู้นึงคือบ่เอาไปล้างซั่น
ไม่ยังล่ะเปิ้น
จานกินแล้วเต็มตู้เย็นนะโลดเอามาแช่เย็นไว้เฮ็ดหยังนี่
เอาบ่ได้ว่าเอามาแช่ไว้นี่
แพมนี่ล่ะพ่อ ท่อนไว้ว่าสิเอาไปล้างมันลืมคันไอ้เปิ้นบ่เว้าบ่คิดพ้อได้นี่
เอาแล้วมึงมาทอดมาหยังในตู้เย็นนี่บาดนี่
แม่ว่าบ่ให้แช่ใส่กะละมังเนาะแพมก็แช่เย็นไว้หั่นตัว
ดีตัวมันจังใส่ได้โดนว้าย
เอา
เอามาแช่ตู้เย็นไว้
จ้า
เว้ย ปานนั้นพ่อละคุยนะคุยนะ
มันสิลืมเด้หั่นเนาะแล้วมันว่าสิล้างอยู่
เอาไปแช่ไว้ตายในตู้เย็นมีระเบียบจังซั่นมีระเบียบจังซี่ ใส่ชีวิตแบบนั้นใส่ชีวิตแบบนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเอาออกไปล้าง
โอ้ยกินแล้วก็บ่พากันเก็บเหียซะเฮไส้มันไปใส่เบิดเนาะจังได๋บ่นี่เนาะ เว้ยน้ำก็เหียอยู่ครับพื้นจักหมาจักแมวเล่นอยู่บัดนี้นายเด้
เขาไปไสเบิดล่ะเด็กน้อยพ่อใหญ่ฮิโนะ
เอาตื่นเบิดว้าย <laughs> ลอยมาแต่ยามใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็เฮาก็มาฮอดนี่ล่ะถูเรือนถูซานก็เป็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ฮะเอา บ่เป็นจังไดเนาะอาชีพเก่าเนาะ <laughs> จำเมียมาอยู่กับมีแต่ข่อยนั่นแหละถูเปลี่ยนเบิดเด้เจ้ข้องกันว่าซักผ้ากะมีแต่คนมาหยอกมีแต่คนมาใส่ใหญ่ข่อยเดิเดี๋ยวนี้กันเห็นข่อยเฮ็ดงานนั่น
เขาใส่ใยอีหยังเดี๋ยวนี้
เขาเอามาล่อข่อยนั่นแหล้วมาเด้อขวัญเอ้ยพ่อใหญ่เฮโนซักผ้าว่าซั่นโอ้ยข่อยเลยอยากอายคนเว้ยเด็กน้อยบ่นี่เฮ็ดมันเห็นบ่ได้เด้อดื้ออีหลีว่ะ
เออเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนน่ะมันดีแล้วหายากตัวแบบเจ้านี่อยู่ผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้คือเงียบแท้เด็กน้อยไปไสเบิด
เอาเขาก็ไปเฮ็ดงานเขาพุ่นแล้วหาส่งสินค้าไปบ้านนั่นแน่บ้านนี่แน่คำจังโง่มาตัวอีมุ้ยก็จักไปไสจังวะบอกมาให้รับโทรศัพท์จัดสินค้าให้ก็บ่เห็นเว้ย
โอ้ยเจ้าก็อย่าไปจ่มให้เขาหลายเขาไปไสมาไสเขาก็สิมาดอกเขาหูจักหน้าที่เขาอยู่
ยามงานหลายๆบ่เห็นก็จังวะยามมีงานน่ะไปหันไปนี่เด้เดี๋ยวนี้
เฮ้ยเขาก็มีธุระเนาะอย่าไปให้เขาหลายเขาสิเบื่อหน่ายยามวันหยุดวันสำคัญก็มีพิเศษให้เขาอยู่บ่พ่อใหญ่ฮิโนะ
บ่แล้วจักสิพิเศษหยังล่ะเนาะก็เฮ็ดงานปกตินี่แหล้วแต่ปานนั้นก็ยังพากันมาสวยอยู่
มันก็บ่ถูกใจไปเบิดซุคนล่ะเว้ย วันหยุดก็เลี้ยงได้แม่ลูกน้องพาเขาไปหาเที่ยวได้แม่ปีใหม่หมู่นั่นของขวัญเคยให้เขาอยู่บ่
เอา
วันวาเลนไทน์จังซี่เอาใจลูกน้องแน่สันตัวตรุษจีนก็อย่าลืมอั่งเปาใส่ไม้ใส่มือให้เขามันก็สิมีกำลังใจตัวคนเฮานั่น
โอ้ยเลี้ยงจนขี้คร้านเลี้ยงวันธรรมดาน่ะก็จนขี้คร้านกินเจ้ควางภาษาหยังแต่ปีใหม่วันวาเลนไทน์ตรุษจีนมื้อนั่นบ่มีดอกอั่งเปาน่ะมีแต่อุกอั่งเงานี่ล่ะมันจะเอาอยู่บ่
นั่นแหล้วว้าย มีแต่อุกอังเอา
เออ
โอ้ยจะเป็นขี้ถี่คักเนาะ
สิตายบ่เข้าใจยากแกพิเศษอีหยังหนักหนาแต่มาเฮ็ดงานแต่ละมื้อก็สวยคือหยังนี่ตัวสิตื่นได้ตัวสิหากินข้าว ตัวสิมาฮอดหม้องทำงาน มาเช็คสินค้าแล้วแล้วพู้น10 โมงพุ่นตัวสิออกได้น่ะ ยามมาแลงกลับบ้านโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยแลเป็นมื้อเลยมื้อนี้บ้านนั่นบ้านนี้เฮ้ยมีแต่อุกอังเอานี่ล่ะสิให้มันน่ะ
บ่หยังก็ได้ลูกน้องเนาะเขาเฮ็ดงานให้เจ้าของก็ได้เงินแหมส่ำนั่นขนหน้าแข้งบ่ร่วงดอกพ่อใหญ่ฮิโน่เอ้ย
เปามันจะโมงแล้ววะคือฮ้อนคักแท้
โอ้ยบ่แม่นหัวกัน4 โมง 5 โมงนี่บ่พี่
โอ้ยฮ้อนคักเว้ยไปหาหมองนั่งโซเมยซะกันเฮา
นั่งไสล่ะ
นั่นดิเถียงนาน้อยใต้ห่มม่วงหั่นพอดีแล้วเฮาโทรไปถามเพิ่นนำหาลางเทื่อเพิ่นอยากได้สินค้าเพิ่ม
เออนั่งเซาเมื่อยก็เซาตัว
ปาดเป่าเป่าบักม่วงต้นนี่คือหน่วยใหญ่แท้วะ
ไสเดี๋ยวนี้
หั่นดิ แนมไปอยู่ข้างป่าน่ะแหม
โอ้ยพี่คือมีแต่หมากสุกๆแท้วะ
บ่แม่นน้ำดอกไม้น่ะบ่เป่า
เออของแพงเด้นั่นพี่ของหากินยากเด้นี่โลนึงจักว่าจักบาท
ได้การกินบักม่วงซะก่อนเฮาจะไปส่งสินค้าก็ได้ดอก
เจ้าได้เอาข้าวเหนียวมานำบ่พี่
บ่แล้วว่าไม่ได้ไปส่งสินค้าคราวเดียวก็สิเมื่อกินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนเด้เดี๋ยวนี้
อุ้ยกินกับข้าวเหนียวคือสิคักเนาะ
เอาจั่งซี้ไปเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ตัวเอามากินจักหน่วยสองหน่วยบ่เฮา
เจ้าสิปีนติ
หาไม้สาวบ่มีเด้ปีนก็ปีนตัว มึงเบิ่งต้นทางให้กูนี่เด้อ
ได้พี่
ถ้ามีคนมาให้บอกเด้อ
เออบ่ยากดอก
อุ้ยมดแดง อุ้ยหามึงมดแดงคือหลายเด้อวะ
เป็นหยังพี่เป็นหยังพี่
มดแดงกัดอุ้ยมดแดงหลายขนาด
ห่วยห่วยระวังเด้อระวังเด้อ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
นั่นพี่เอาหน่วยนั่นข้างซ้ายมือเจ้าน่ะแหม่
เฮ้ยเนาะบ่ต้องมาบอกเขา ไปเบิ่งต้นทางกูน่ะ
โอ้ยบ่ข่อยลืมหิวข้าวเนาะสู
อึบเอานี่ห้ามแน่ห้ามแน่
มามาโยนมาโยนมา
เอา
อึบอึบอู้พี่หวานคักว่ะเอาอีกพี่เอาอีก
เอาแค่นี้แม่มึงจะเฝ้ากินก่อนกูติเบิ่งต้นทางนั่นน่ะ
อุ้ยบ่มีผู้ใดมาดอก
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเฮาสิย้ายไปง่าบุญเด้บัดนี้เฮาบ่เห็นหุงเด้เบิ่งดีๆเด้อผู้ใดมาหั่น
เออเอารถโอ้หวานว่ะ
เออให้มึงข้าจะกินอยู่หั่นเอานี่ห้ำแน่ห้ำแน่
มาฮึดอึบเออ
เอานี่อีกนี่เอา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึบโอ้ยนั่นตกใจ
เบิ่งดูเบิ่งดูมีไผมาบ่
ทางสะดวกไอ้ทางสะดวกเอามาเลย
เออให้มึงห่วงแต่กินอยู่หั่นละกูบอกให้เบิ่งว่ามีผู้ใดมาบ่มึงอย่าจุห่วงกินหลาย
ปลอดภัยลูกพี่ปลอดภัยปลอดภัย
มันไผนั่น
เฮ็ดหยังฮะ
พ่อใหญ่ไอ้ลุยกำลังรับบักม่วงเจ้าครับ
แม่น บักเปาบักห่ามึง มึงไปบอกเขาเจ้าเฮ็ดหยัง
เอ้าก็เจ้าบอกว่าคนมาให้บอกเนาะ
มันมาผูกไว้แต่ยามใด
นั่นพ่อใหญ่อยู่เทิงกกไม้หั่นละไปจับเราโลด
โอ้ยเนาะบักภาคมึงเอ้ย ให้บอกกู กูสิได้ลี้โอ้ยเนาะ
แม่นไผล่ะฮะ
ไปก่อนนะลูกพี่
เปาเปาเปาบักเปาถ่ากูแน่เอาบักห่านี่คือบ่ถ่ากูวะ
แค่นอคอนกูเนาะ